สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับผม MAXGAMING ครับวันนี้คุณอยู่กับผมในเกมที่คนทั้งโลกหลงลืมนะครับเอ้ยไม่ใช่หลงลืมดิคนที่คนทั้งโลกเขาเล่นกันนะครับก็คือเกม Six-Guns นั่นเองนะครับก็ เออก็มาในรูปแบบแบบแฮกนะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับก็ จริงๆเกมนี้ในเครื่องผมนะครับก็ไม่อัพไม่รับไม่รองรับนะครับไม่ support กับเครื่องผมผมก็เลยต้องไปหาตัว เอ พี เค มาเล่นแทนตอนแรกจะเล่นแบบ เฉยๆครับแต่มันมีตัวแฮกมาให้ก็เออเอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะเพราะว่า เมื่อคนรู้ถึงเกมนี้ปุ๊บก็เกมนี้เกม Lost ได้เลิก support ไปแล้วนะครับเลิกพัฒนาไปแล้วนะครับก็เป็นเกมที่คนทั้งโลกครับเล่นกันนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็น้ำตาแตกนะครับน้ำตาแตกกันทั่วโลกเลยนะครับว่าเพราะว่าเกม Lost นี้ไม่พัฒนาเกมนี้ต่อแล้วครับก็จบกันด้วย mission เอ้ยไม่ใช่จบกันด้วยเวอร์ชัน สองจุดหกจุดศูนย์ นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดของเกมนี้นะครับก็ไม่พัฒนาต่ออีกแล้วนะครับเกมนี้นะครับก็เป็นแนวหลักๆนะครับแนวหลักๆก็คือเกมคาวบอยครับคาวบอย คาวบอยขี่ม้าครับทั่วเมืองครับเมืองก็จะมีอยู่สองเมืองนะก็เป็นเมืองอะไรวะ โอเรกอนนะครับกับเมือง แอริโซนานะครับ ก็ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกเล็กน้อยนะครับเดินเป็นแบบอิสระครับได้ไปได้ทั่วครับภารกิจก็มีหลากหลายครับ ก็ตั้งแต่อัปเดตใหม่มาก็ผลิตภารกิจสามารถทำได้เรื่อยๆครับเนี่ยครับอย่างเช่นภารกิจนี้ก็ทำได้เรื่อยๆครับแต่ผมเลือกที่จะไม่ทำนะเพราะว่ามันเหนื่อยมากครับ ก็มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ มี ลอตเตอรี่นะครับให้ยิงนะครับเราก็สามารถเข้าไปยิงได้ครับมีการใช้ปืนนะครับที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับก็รุนแรงในเกมเท่านั้นแหละครับก็รุนแรงข้างนอกไม่ได้นะครับก็มีปืนค่อนข้างที่จะดีมาแต่ละปืนนะครับเนี่ยครับ ทุกปืนนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเอ้ยปืนอะไรวะเนี่ยอ๋อปลดล็อก วี ไอ พี แล้ววันที่อะไรกูถึงจะได้วะเนี่ยอยากได้ปืนนี้มากเลย เป็น ลำแสงกล้องสยองขวัญทองคำนะครับ โอเคก็มีปืนมีทั้งปืนทั้งอะไรนะทั้งปืนทั้งหมัดนะครับหมัดสั่งนรกก็มีนะครับอะไร ปืนปลุกเสกก็มีก็ซื้ออันนี้ผมก็มาในม่านแฮกนะครับเพราะว่า ตัวไอ้นี่มันไม่มีครับก็ต้องมาแบบแฮกๆเอานะครับก็จริงๆก็ไม่ได้อยากแฮกหรอกก็เกมนี้ก็หลายแนวครับเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ครับเปลี่ยนเป็นแนวคาวบอยต่างๆครับ ก็ชุดอัปเดตใหม่ล่าสุดก็คือชุดไอ้นี่นะครับ ชุดอะไรวะ ยมทูตนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิชุดอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีชุดให้ซื้อ ซื้อให้หมดเลยครับเพราะตอนนี้เราอยู่ในม่านแฮกครับเราแฮกมานะครับ ถ้าเกมนี้เปิดเน็ตเล่นแบบแฮกๆก็โดนแบนครับนี่ชุดล่าสุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นชุดเนี่ยครับ หมวกคลุมของความตายนะครับแล้วก็เสื้ออะไรของความตายนะก็ว่าไปนะครับแล้วก็มีพวกการขี่ม้านะครับ ถ้าคุยเรื่องคาวบอยก็ไม่พูดถึงการขี่ม้าก็ไม่ได้นะครับเพราะการขี่ม้านี่เป็นหลักสำคัญเลยของเขาอุ๊ย เป็นทำไมชุดเป็นงี้วะเป็นหลักหลักๆเลยของคาวบอยนะครับต้องขี่ม้านะครับทุกทุกทุกคน ทุกคนเลย <laughs> ขออภัย <laughs> ทุกคนเลยนะครับก็ โอเค ไม่มีอะไรเนาะ ก็จะมารีวิวเฉยๆครับ เพราะว่ามันมีภารกิจอะไรได้บ้างเกมนี้ก็เป็นเกมแนวยิงคนนะครับ แล้วก็ยิงภูตผีปีศาจนะครับ ที่ไม่ใช่คนนะครับ ก็คืออมนุษย์นั่นเองนะครับ ถุย มันเกี่ยวกันยังไงนะครับ เราก็จะไปลองเล่นสัก mission หนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็น mission หรอกครับ มันก็จะเป็นอะไรสักอย่าง ก็เอาเป็นชุดนี้ดีกว่านะ โอเค ชุด อะไรวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ความบ้าคลั่งเหรอ ใช่เปล่าวะ มีบูทจอมลับ โอเค โอเค ก็เป็นชุดนี้มาในม่านนี้นะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปดูอาวุธแป๊บหนึ่งครับ อาวุธน่าจะเป็นอาวุธไหนดีวะอาวุธนี้แรงสุดถุงมือเหล็กหายนะครับ โอเค กลับไปที่เมืองแอริโซนาก่อนนะครับ ก็มีอยู่สองเมืองนะ ผมก็จะพา ผมก็จะมารีวิวให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เปิดเน็ตเล่นครับ เพราะว่าเปิดเน็ตปุ๊บก็โดนแบนนะครับ ก็ อยู่ในม่านแฮกอยู่ก็ รีวิวสักพักเดี๋ยวก็ลบเกมทิ้งครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เลิกพัฒนาก็เลิกเล่นด้วยครับ เพราะว่ามันไม่หนุกแล้วครับ ภารกิจก็จบหมดแล้วเนื้อเรื่อง ผมเล่นจบหมดแล้วครับ
Nice gun you got there.
งานเลี้ยงเนื้อมนุษย์เราจะไปลองดูกันดีกว่าว่า เกมแนวนี้จะเป็นเกมยังไงบ้างนะครับ ก็ ยิงอมนุษย์นะครับ ก็พวกสัตว์ประหลาดครับ โอ้ยอย่างเท่ ชุดนะครับ อย่างเท่ โอเค โอ้โห ฉากกราฟิกเกมนี้ค่อนข้างที่จะสวย สวยนะครับ ก็เป็นเกมแบบคาวบอยยังไงก็สวยหรือเปล่าวะ พานักโทษออกจากคุกของเธอนะครับ โอเค เราจะสังเกตได้ว่าจะมี อุ้ย มีเสียง มีเสียง โอเค จะมาดูกันมีตัวอะไรมา โอ้โห ก็เป็นตัวอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ซอมบี้อ่ะ มันเป็นตัวเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับ จะดู สังเกตหน้าตาดีๆนะครับ มีเสียงด้วย ไม่น่าดูซะเลยนะ โอเค ไปเลยดีกว่า ไม่เสียเวลานะครับ อันนี้คือ mission แบบ เป็นการยิงคนนะครับ เอ้ย ยิงสัตว์ประหลาดดิ ยิงสัตว์ประหลาด ยิงพวกอ่ามนุษย์นะครับ แล้วก็ช่วย ผู้หญิงออกมาจากคุกนะครับ คุกที่สัตว์ประหลาดสร้างขึ้นนะครับ ใช่ป่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยได้อ่านเนื้อเรื่องมาครับเกมนี้ ไม่รู้ว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ แต่ปืนนี้ค่อนข้างที่จะแรงครับ ผมก็ทดสอบปืนไปด้วยนะครับ ก็มีการเล่นอย่างนี้ครับ เป็นการเล่นช่วยผู้หญิงนะครับ โอเค ได้โปรดนำทางฉันออกไปที โอเค อือหือ มีเสียงปืนด้วย โคตรเท่ เดินมาดิ เฮ้ย เดินมาดิ เออ รออะไรกันเรา โอเค เดินมา เดินมาเรื่อยๆ ตามมา ตามมา ตามมาจ้าน้องสาว ตามมาสิ รออะไรกันเล่า เดินก็ช้า เอามือกุมหัวทำไม อาจจะมีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว เราก็ยิงมันร่วงไปเลยครับ <laughs> ไปเสียเวลากับมันนะ เดินมาดิ เร็วๆดิ โอเค เจออีกไหม เจออีก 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 เจออีกตัวหนึ่ง ไป ยิงแล้วก็เปลี่ยนกระสุนนะครับเกมนี้ แกแนวออนไลน์ก็เล่นได้ครับ จะเห็นเป็นตัวคนอย่างนี้เลยครับ ก็ไม่ค่อยหนุกนะครับ เพราะรู้สึกว่าระบบเกมนี้ ระบบนี้ ระบบในเกมออนไลน์เนี่ย ก็ไม่ค่อยจะจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เกมรอบโคตรถึงเลิกผลิตหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะว่ามีคนโวยวายมาเยอะครับเกมนี้ ปืนค่อนข้างที่จะแรงครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามัน ระบบออนไลน์ไม่ดีเวลาเล่นแล้วมัน แหลกแหลกแหลกมากครับ เขาก็เลยไม่เล่นกันมั้ง แล้วก็เลิกผลิตกันไป เลิกไม่ใช่ดิ เลิก support กันไปนะครับ ก็ ก็เป็นหนึ่งภารกิจ ภารกิจหนึ่งนะฮะ ลองเราไปดูภารกิจยิงคนกันบ้างดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็เล่นมาจนจบรอบก็ แฮกไม่แฮกก็จบหมดแล้วครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นแล้ว ดู
Oh, hello.
ไปดูการยิงคนกันบ้างดีกว่าว่ายิงกันยังไงนะครับ รอสักครู่นะ โอเค เดินไปเลยนะครับ ขี่ม้าไปนะครับ นี่ก็เป็นการขี่ม้าของคาวบอยนะ โอ้ย ไม่ติดวะ ไปทางนู้นก็ได้วะ
Let's go.
นี่ก็เป็นม้าตัวสุดท้ายนะครับที่แรงที่สุดในโลกนะครับ แรงยิ่งกว่าม้าไทยอีก นี่ก็เป็นภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งภารกิจแล้วกันนะ ครับนี่
Oh, hey.
แก๊งเรนเจอร์นะครับ ฆ่าคนนอกกฎหมายนะครับ นี่ก็เป็นคนจริงๆนะครับ ไม่ใช่ซอมบี้หรืออะไรนะครับ รอรอสักครู่นะ มีมีคนเดินออกมาแล้วก็เตรียมตัวยิงครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ยิงรัวครับ ยิงแหลก ยิงแหลก ก็รอบแรกก็จะมีศัตรูสักหกคนนะครับ รอบต่อไปก็จะมีสัก อาจจะมีสักสองยี่สิบคนก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า ก็เรื่อยๆครับ ศัตรูก็มาเรื่อยๆ ไม่ค่อยหมดครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ ดูสักรอบนึง
Nice gun you got there.
จากครั้งแรกมีหกคนตอนนี้เพิ่มมาเป็นเจ็ดคนแล้วตอนนี้ ก็ได้มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้จะโหดร้ายแหละครับเกมนี้ ออกแบบมาให้เล่นแบบ ให้ผู้เล่นเล่นได้ดีมากครับ ค่อนข้างที่จะดีมาก โอเค ยิงกันให้หมดครับ ยิงกันให้ราบคาบครับ โอเค ลองดูการแข่งม้าที่สวนปีศาจบ้างครับว่าเป็นยังไงครับ เป็นการแข่งม้ายิงไอตัวนั่นนะครับ ยิงเป้านะครับ แล้วก็จะมีปืนของเรายิงได้รัวทุกเป้าเลยครับตอนนี้ เก็บแม่งทุกเป้าเลย จริงๆให้จริงๆมันจะให้เก็บเป้าดำครับ แต่ผมเก็บทุกเป้าแม่งเลยได้เงินด้วยนะ ครับ เป้าดำเป้าดำเป้าดำเจอแล้วเจอแล้ว เก็บแม่งทุกเป้าเลย ไม่เสียเวลาครับ ตอนนี้เนี่ยหมดหมดละหมดละไปดีกว่า รีบไปดีกว่ามาเร็วที่สุดแล้วครับ นี่ครับการแข่งม้าจริงๆครับ แข่งที่ลอร์ดอาคอนครับ เราจะไปดูกันว่า ม้าเราค่อนข้างที่จะเร็วครับ เป็นม้ายนต์นะครับ โอเค โอเค ให้แตะ ให้ม้ามีการควบเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ควบเร็วอยู่แล้วนะครับ คนอื่นตามไม่ทันแล้วตอนนี้ ในแมปก็ไม่เห็นใครเลยนะครับ จากแผนที่ข้างๆนะครับ อยู่ในม่านแฮกยังไงก็อะไรอะไรก็สบายหมดครับ แฮกแล้วก็เล่นได้หมดครับ แต่บางเกมก็แฮกไม่ได้ครับ แล้วก็หลายคนสงสัยมานะครับว่ามันแฮกยังไงนะครับ ผมก็อยากให้พวกท่านลองไป แฮกกันเองนะครับ ไม่อยากจะสอน เพราะว่าผมก็สอนไม่ค่อย ชำนาญเท่าไหร่หรอกครับ นี่เป็นนี่คือจามาจามา โอเค ลองไปดูกันดีกว่าครับ การยิงกระต่ายครับ สุดๆง่ายครับ โอเค ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ลองเปลี่ยนปืนดูนะครับ เราลองใช้ปืนที่ผม ที่มันคิดว่ามันยิงง่ายสุดครับ ก็คือปืนนี้ครับ ปืนไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่ปืนใหญ่สะเก็ดครับ ลองใช้ยิงจามาจามาดูนะ ว่ามันจะรอดไหม โอ้โห สามสิบตัวก็ยิงทันครับ ระเบิดซะทั่วเลย สองตัวดิ สองตัวดิ มาตัวเดียว สองตัวก็ทันครับ ไม่เป็นไร สองตัวก็ทันแล้ว ลองไปดูอีกสักสามสี่ตัวนะ ทัน ทันหมด ทันหมด สองตัวทัน ทัน ทันหมด ทันหมดครับ ไม่พลาด ไม่พลาด
Hey, handsome.
ลองไปดูอีกสิ มีสิบตัว โอเค ทัน เรียบร้อย เก็บหมด เก็บหมด เก็บทุกรายละเอียดครับตอนนี้ เฮ้ย ปืนเริ่มกระสุนหมดแล้วตอนนี้ สองตัวดิ โอเค เก็บหมด เก็บหมดครับ เก็บทุกรายละเอียดครับตอนนี้ เป็นอะไรที่เล่นง่ายมากครับ ผมบอกเลยครับ เอาไปดูไอ้ป้อมปราการผีดูนะครับ
Oh, hey.
ก็ลองใช้ปืน โอ้ยแบตละสี่สิบแล้ว โอเค ลองใช้ปืนนี้ดูนะครับ ปืนอะไรวะ ลองใช้ถุงมือเหล็กหายนะ ปืนนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ยิงไกลนะครับ ไว้สามารถ ยิงซอมบี้โดยเฉพาะครับ เอ้ย ฟ้าสว่างแปลกๆเว้ย มีสองเวฟนะครับ มันก็เล่นเป็นเวฟนะด่านนี้ หมดแล้วครับ ไม่ยากครับ ไม่มีอะไรมาก เอ๊ะ ทำไม ทำไมมันไม่มาทีวะ มาแล้ว มาแล้ว ลองดูเวฟที่สองกันดีกว่านะ ว่าเวฟที่สองนั้นมีตัวอะไรนะครับ เวฟที่สองมีตัวอะไร อ๋อ มีผีดิบโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ มีตัวเดียวป่าวะ สอง จบแล้วเหรอ โอเค ภารกิจอย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นแต่ขี้เกียจครับ ขี้เกียจมาก คือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เข้าใจปะ ปืนก็มีทุกรูปแบบครับ ช็อตกง shotgun สนุกสไนมีหมดครับ จะเป็นปืน อินดิไฟเตอร์ ปิ้ว ยิงนี้ก็ยิงได้ครับ จะเป็นเป็นแนวสายฟ้าก็ยิงได้ครับ ไม่มีอะไรเนาะ ไม่ค่อยมีอะไร มีปืนฟงปืนไฟ มีครบครับ ช็อตกง shotgun ปืนคงปืนคู่ครับ มี นี่ มีสนับ มีสนับมือด้วยครับ เฮ้ย มีอะไรวะ อ๋อ โอเค โอ้โห เฮ้ย หมาวิ่ง หมาวิ่ง หมาวิ่งไว้ หมาวิ่ง โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับ ลองภารกิจนี้ดูก็ได้
Nice gun you got there.
ไม่มีอะไรครับ บอกเลย กล้าบอกครับว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ เหมือนยิงทะลุนะ แต่จริงๆว่ายิงไม่ทะลุหรอก สังเกตที่เลือดดูครับ เลือดจะไม่ทะลุ เพราะว่าชุดนี้เพิ่มเกราะให้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สังเกตดีครับ เลือดไม่ลดครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดเพิ่มเกราะให้นะครับ เลือดเลยไม่ลดครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแปลกใจครับ โอเค ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับ ไม่ยากครับ ไม่ยากเกินมือท่านผู้ชมหรอกครับ โอเค ลอตเตอรี่ก็มีครับ เดี๋ยวพาไปดู ก็สามารถมีหีบกระสุนฟรีให้นะครับ แล้วก็สามารถดูวิดีโอได้ ตอนนี้ยังไม่มีวิดีโอครับเราลองใช้หีบกระสุนทองอะไรดีกว่า ก็มีอาวุธให้เลือกหลากหลายนะครับ สามารถเราอยากได้อาวุธนี้เราก็กดไปปุ๊บ เราเราลองให้มันสุ่มออกมา เราก็จะมาดูกันนะครับ ก็ว่ามันมีกระเป๋าไม่พอครับ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสุ่มได้อะไร เอ๊ะทำไมวะ กระเป๋าไม่พอ โอเค ของออกก่อนครับ ตอนนี้ ของเยอะ ของเต็มเป๋าครับ ตอนนี้ ลองไปดูกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรให้เรายิงบ้างครับ มี ผมมีแต่ขวดยา แม่งไม่ได้ได้เลย
Keep it steady, big
ยิงแม่งเลย โอ้โห อลังการเวอร์ โอ้โห อะไรวะน่ะ ขนนกเหรอ โอเค มีกระเป๋าอ่านไม่พอ ไม่ไม่เป็นไรครับ โอเค ก็จบกันไปกับการรีวิว Six-Guns เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรครับ ก็มี multiplayer มีอีวงอีเวนต์นะครับ แต่ตอนนี้ เกมรับเลิก support ไปแล้วนะครับก็อีเวนต์ก็จะไม่ไม่มีแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ก็เล่นขำๆเล่นแก้เบื่อนะครับ แก้เบื่อหรือเพิ่มความเบื่อก็ไม่รู้ครับผมเล่นผมยังรู้สึกว่ามันเบื่อมากครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็จบกันดีกว่านะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมมาโดยตลอดนะครับ เกมนี้สามารถหาโหลดได้ทาง Google Play Store นะครับ ว่าใครอยากเล่นหรืออยากลองทดสอบเรื่องเกี่ยวกับการเล่นคาวบอย การแต่งตัวยิงปืนหรือว่าอะไรก็ลองดูได้นะครับ ทาง Google Play Store นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับคำว่า Six Gun นะครับ เจอแน่นอนครับ จะเป็นรูป Six อุ้ย headshot เลยเหรอวะ ต้มน้ำอะไรอยู่วะ โอ้แม่งเป็นสีเลือดเลย มึงกินเลือดคนเหรอฉันเพิ่งรู้วะเนี่ย โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ไม่ตาย
Hey, handsome.
โอเค ไม่เป็นไร ออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า แล้วมีสัตว์อยู่นะครับ มีสัตว์อยู่มากมาย มีทั้งพงทั้งแพะครับ มีกรงมีไก่ครับ โอเค ก็ออกกันมาแล้วนะครับ กับตรงนี้นะครับ โอเค โอเค ตรงนี้สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ เล่นแก้เบื่อได้นะครับ เซ็งๆนะ วันไหนเซ็งๆก็มาเล่นได้นะครับ ไม่รู้มันเล่นแก้เบื่อหรือเพิ่มความเบื่อให้ก็ไม่รู้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้MAXGAMINGคงต้องลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากไลค์คลิปแล้วก็ Subscribe Channel นะครับ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนะครับเพื่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มีปัญหาอะไรอยากจะคุยหรืออยากจะอะไรก็สอบถามทางแฟนเพจได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะสำหรับวันนี้MAXGAMINGคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ